อ่า
หมอบอก
เหมือนกันเลยพี่เกด
ระวังกลัว
ไม่มันเขียวแล้วมันกลับคืนสภาพเดิมลำบาก
อ๋อ
จะมีหลานแล้ว
อ่า
อะไรนะครับ
มีหลานแล้วไงพี่แมทอ่ะ
พี่แมทท้องแล้วเป็นยังไง
อ๋อ
แล้วเป็นไงบ้าง
บ้าง
โหคือแบบแสดงความยินดีกับเพื่อนมากๆเพราะว่าน้องแมทเขาก็ตั้งใจแบบเหมือนเขาแบบ
เออ
อยากมีน้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ดีใจด้วยจริงๆครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เจอหน้ากันแบบแสดงความยินดีกันแบบต่อหน้าต่อตาแต่ว่าเจอคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือพี่เกดยังไม่ได้คุยกับแมทเลยใช่ไหม
รู้สึก คุยกันทางไลน์แค่ยังไม่ได้เจอกันนะครับ
แต่
คุยกับคุณแม่ว่า
เดี๋ยวรอ
รู้ใช่ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ที่น้องพักเบรกไปแบบเพื่อ
ยังไงคะ
เตรียมตัว
จะไปแบบ น้องได้บอก
รู้อยู่บ้างครับรู้อยู่บ้างแต่ไม่ได้รู้ละเอียดแต่ว่ารู้เป้าหมายเขาอยู่เหมือนกันใช่
แล้วได้บอกกับคุณแม่ยังไงบ้างคะเห็นว่าได้เจอคุณแม่แล้ว
ก็ยินดีกับแม่ด้วยแม่ก็บอกแม่ก็ยอมรับตรงๆว่าฉันก็หลง อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าดีใจที่กำลังจะมีที่แมทกำลังจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
หลง แต่พอเห็นที่คุณแม่โพสต์อยู่ใช่ไหมครับที่แมทท้องแพ้ท้องหนักมาก
ใช่ ใช่ใช่เห็นคุณแม่โพสต์แต่ดูแล้วแม่ มีแต่รอยยิ้มครับตั้งแต่เจอแม่ใช่
อุ้ย
ก็จริงๆสำหรับแมทภีรนีย์ก็น่าจะต้องได้อยู่บ้างเหมือนกัน
เออ
เออ ใช่ของที่ร้านไหมคะ
เดี๋ยว
แต่ว่าผมยังไม่พูดว่าจะ
ให้อะไร
ให้อะไรยังไง
เออ
รอเขาทวง
เอ
รอให้เขาเกริ่นมาทวงว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ
แต่แม้จะน้อยใจไหมเพราะเจมส์เขาพูดไปแล้วว่าเขาอยากได้เท่าไหร่
เผื่อแบบ อันนั้นให้มีให้มาก่อนอันนั้น
เราต้อง
เออ
น่ะ
ถ้าอยู่ๆเขามาล่ะเขาเงียบๆอยู่ช่วงนี้เขาอาจจะซุ่มอยู่นะพี่เกด
เออ เออ
โทษครับเจมส์โทษครับ
เออ
ให้มาก่อนก็ค่อยว่ากัน
แต่ทุกคนดูเหมือนว่า แบบทุกคนดูเหมือนพอถ้ามีลูกนี่ทุกคนพุ่งเป้าไปหาพี่เกดก่อนเลยนะ
เออ
ฝากความคาดหวัง
รักกูขึ้นมาทันทีนะพวกเนี้ย
เออ
ทุกคนจะคิดถึงพี่เกดตลอดเลยนะ
ก็นั่นแหละครับ คิดถึงมึงมาตลอดเลยเวลาอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ ส่วนหนึ่งก็ยินดีเพราะว่าเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องที่สนิทกันแล้วก็เหมือนกับแบบถ้าสมมุติว่าเราให้เขาในวันนี้ในอนาคตสิ่งที่ให้เขาไป
ค่ะ เออ
มันจะเพิ่มมูลค่าขึ้นเหมือนแดดในวันนี้
เออแล้ววันไหนล่ะเขาจะได้เพิ่มมูลค่าไหมครับพี่
เออเนี่ย นี่แหละสิ่งที่คนอยากรู้
ใช
คืออ่ยากรู้ใช่ไหม
แล้วเมื่อไหร่
เออเมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
แบบ
ถือไว้อะไรหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราเมื่อไหร่จะมีอย่างเงี้ยเห
ก็พี่เกดบอกว่า
ใช่เออเขาจะได้คืนไง
รอ
เพราะว่าทุกคนก็แบบว่าอยากจะเพิ่มมูลค่าให้พี่เกดแล้ว
อ๋ออันนั้นรอไปก่อน
การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะพี่เกด
รออีกแล้ว
อย่างการลงทุนความเสี่ยงครับแต่ของผมยังต้องรอไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
เออ
มีคนเขาโบกมือให้ไง
ไม่มีแบบวี่แววเลยเหรอพี่เกด
ยังก็รู้ว่าหลายๆคนก็ลุ้นนั่นแหละนะแต่ ก็ยังครับยัง
หรือคุณเกรทพร้อมโสดตลอดชีวิต
อุ้ยอันนี้ประเด็นใหญ่เลย
ก็ ให้มันเป็นแบบ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดหรือว่าอะไรที่จะแบบ ฉันจะโสดนะอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นไปตามจังหวะและโอกาส
แต่พอเวลาคนแซวว่าแบบ พอคนแซวอ่ะขอโทษโอเค
ได้เป็นตามจังหวะเป็นฟู
บอกว่าเวลา เวลาคนแซวว่าแบบอุ้ยทั้งแก๊งเขาไปหมดแล้วพี่โสดอยู่คนเดียวแซวแซวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ารู้สึกอะไรไหมอย่างเงี้ยเหรอ
นอยไหม เจ็บไหม
พูดไว้ตรงนี้เลยว่าไม่ได้นอยอะไร
อ่า
อ่าแต่ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาแต่ว่าพูดจริงไม่ได้นอยมีความสุขดีแล้วก็เห็น เอาจริงเห็นเพื่อน เลี้ยงลูกเห็นเพื่อนแบบ ประสบความสำเร็จได้ครอบครัวผมแบบมีความสุขด้วยมากแล้วก็ ดีใจกับเพื่อนมากเพราะเห็นแววตาของเพื่อนแต่ละคนมีความสุขจริง
อ่า
ใช่แต่พอเพื่อนมันเห็นเรามีความสุขผมก็เห็นแววตาความอิจฉาของพวกมันเหมือนกัน
แต่ว่าโสดนี่ก็ดีใช่ไหมหรือยังไง
สิ่งที่เราทำได้เขาจะทำไม่ได้นะ
แล้วเลย เออ อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นเออมันก็ดีทั้งสองแบบ
ความโสดก็คือดีเนาะ
เออ
ใช่
แล้วเราขิงความโสดยังไงบ้างคะขิงความโสดขิงความเป็นอิสระยังไงบ้างกับคน
ให้หลานๆเรียกอะไรอ่ะ
อ๋อไม่คือผมแค่เวลาผมทำอะไรผมก็แบบ
เพื่อน
คือมันก็สบายๆอ่ะเราก็ปลิวๆได้สบายๆอะไรอย่างเงี้ย
โสด100%เนาะ
อุ้ย
100%ครับ100%
ให้ลูกเพื่อนเรียกอะไรอ่ะลุงเกสเหรอ
เรียกเรียกเอาจริงอ่ะถ้าจะบอกว่าให้เรียกพี่อ่ะมันดูเกินไป ก็เรียกว่าน้า
ๆไม่เรียกลุงใช่ไหมคะ
ไม่ลุงเนาะ
โอ้โหเรียกลุงอะไรล่ะ
นักเกรดนักเกรด
ไม่ยอมเป็นลุง
เรียก
ก็เรียกน้าอะไรอย่างงี้
เป็นลุงได้ไหมอ่ะ เป็นลุงได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
เป็นแต่ดีได้ไหม
daddy เป็นได้
เออ
ไม่ได้
โอเค
อ่า
inbox มาเลย daddy
อ่
อ่
โอเคครับขอบคุณค่ะ
า โอเคค่ะ ขอบคุณพี่เกดค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเนี่ยแล้วแดดเพิ่งมาร่มตอนเนี้ย
โอเคภาพนิ่งนะ 1 2 3ครับ1
นี่เหมือนกันนะเกด
2 3ฮะโอเค